ไฟสุดท้าย เอฟ ซี ถูกกันตรึมเลย <laughs> เอ้ยได้กลมๆแล้วเนาะฟันล่างอัดล่างสี่เก้าสามเก้าเนาะ
ถูกกันตรึมเลย โอ้
จ้า
ครับ
โค้งสุดท้ายเนาะโอ้ยสุดยอด
โค้งสุดท้ายมันเข้าจริงๆ
เอฟ ซีถูกหลายไหมครับแม่
จ้า
ถูกทั่วโอ้ประมาณสองสามร้อยคนนุ่นเที่ยวนี้นะ
โอ้
ป้าดีใจนำดีค่ะ
เยอะเลย สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีคุณแม่คร
แม่หมั
บสวัสดี
สวัสดี
อ
ครับผม
โอปอเป็น
อันนั้นนะแม่เนาะ
คนเขาไอเห็นเห็นตอนออกแม่เขาบอกว่าพยายามดูนะวันสุดท้ายโค้งสุดท้ายน่ะ
อืม
แม่ปล่อยให้เบิกทรัพย์อยู่เข้าไปดูผู้เฒ่าก็บ่เห็นมาในผู้เฒ่าก็โทรมาโอ้ยผู้เฒ่าเข้า
แม่น <laughs>
YouTube บ่เป็น
เออ
ยากเข้าอีกบัดนี้ก็ต้องบอกกันจนข้างกระไต
เออ
เบ้าผิดเบ้าถูก
บอกลางเที่ยบอกมันบอกบ่ละเอียดเท่าเบิ่งเนาะ
บอกบ่ละเอียดเขาก็บอก
ลางเที่ยก็หลงคือกัน
เขาบอกว่าทำไมเลขล่างเอาไปไว้บนทำไมเลขบนเอาไปไว้ล่างหนูก็คิดว่าบนว่าล่างมันผู้เฒ่าเบิ่งสับสนเนาะ
เออเอาร่วมกันโลดแม่บ่ต้องแยก เขางง
บ่เบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ก็ต้องเขียนไว้แน่ว่าเลขล่างเขาก็มาเขียนตะลุม
อืมอืม
เลขบนเขาก็เขียนไว้บนจังสีหน้า
แม่บอกเลขล่างก่อนเนาะ
ที่
<laughs> เออ <laughs> ก็เขียนไว้เทิงตัว
เจ้าของก็เลยเขียนน้ำเฮาตีบัดเนี่ย
แม่เขียนตามเบ้านั่นแหล้ว
อืมบัดนี้เฮาเขียนตัวใหญ่ๆจักหน่อย เอฟ ซี ว่าเบิกทรัพย์เขียนตัวเล็กจังว่าซั่น
อ๋อ
อืม
มันเขียนตัวใหญ่หลายก็บ่ได้เลขมันหลายตัวนะแม่มันเขียนบ่พอกระดาษ
เลขบนเฮาก็เอาไว้บน อืม แม่อัดเก้าสามยี่สิบตัว
โอ้ มาเอามาหลายแท้
ล่องเก้าสี่ไว้สิบตัวเบิกทรัพย์เอ้ยจะเป็นเหลือใจซื้อเลขกับบ่เสมอกันนะว่าแต่อันว่าแต่อัน
ดี
เอฟ ซี
เอามันมักเนาะ <laughs> มันก็หนัก
มักเก้าสามแห้งไหล
เอ้
อืม
ย ก็เลยถือเก้าซี่หน่อย
บาทนี่ย่ายหนึ่งว่าแม่หมอศูนย์เก้าเป็นหกศูนย์ศูนย์หกได้ไหมมันก็เป็นได้แหละเลขเก้ากับเลขศูนย์ตัวเดียวกันคุณยายท่านดอก
อืมอืม
เพิ่นละไปกราบซื้อบนซื้อล่างมวยเพิ่นได้ร้อยหนึ่งเพิ่นดีใจว่าสั่น
อืม
อืมงวดนี้ได้แล้วได้เจ็ดตัวเดียวหาคู่ประกบก่อนค่ะ
โอ้ ได้เจ็ดตัวเดียวไม่เป็นไรเอาเลขวิ่งก่อน
<laughs> ได้เจ็ดตัวเดียวโดดโดดนะคะ
ฝันดีบ่ล่ะแม่ต้องงวดน่ะ
ยังยังลองคำนวณเลขก่อนเบิกทรัพย์ช่วงนี้มันมีแต่ เอฟ ซี เช็คดวงเช็คอันนี้มันก็เลยยาก
อืม
ค่ะ
คือต้องรอบ่ทันได้เสี่ยงเลขก็บ่ได้ฝันเนาะแม่เนาะ
ค่ะเทิงมาหันได้เช็คเลขเจียงเลขแต่แม่ก็คำนวณนั่นแหละว่าได้เจ็ดตัวเดียว
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังเอาเนาะ
จ้าได้ อันแต่ว่าก็ดีใจนำเด้อค่ะถือหลายคนบ่จ้า
ค่ะ โอ้ถูกเยอะ เอฟ ซี เกาหลีเอ่ออ่าไต้หวันถูกเต็มเลย
โอ้
ได้หมดทุกคนเที่ยวนี้ฟันอัดล่างเลขล่างนะสามเก้ากับสี่เก้าเนาะอัดล่างฟันล่างอ่ะเนาะ
ดีใจด้วย อ่าสุดยอดเลยจ้า
ค่ะถูกค่ะ ถือว่าเลขเราเข้าแหละมันมันออกเหมือนหนึ่งสองอ่ะเบิกทรัพย์มันออกตัวกลับ
จ้า แม่นอยู่ต้องกลับไว้พร้อมเนาะเลขคุณแม่
ต้องกลับนะเลขอัดฟันล่างก็ต้องกลับนะคะ
ของบ่มีหักเนาะเฮาบ่ฮู้ว่าสิตรงหรือกลับอืม
ค่ะของบ่มีหัก ค่ะค่ะ
บนล่างนี่กันไว้พร้อมเนาะแม่เนาะ
แมนเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆจะออกอีกสักสี่วันได้ไหม
สักสามสองสามสี่วันเนาะได้จ้าวันนี้ก็
ได้เนาะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยปล่อยไปเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อน
<laughs> จ้ามาถามแม่ก่อนว่าอันได้บ่ฉันได้ดีใจน้ำก่อน
ถือกอยู่ถือกอยู่ถูกทุกงวดเลยช่วงนี้น่ะ
อู้สุดยอดเลย
ค่ะ
เลขลับเข้าเข้าไหม
ได้วิ่งเก้าเนาะก็ได้วิ่งเก้าเนาะ
จ้าเลขไปจังไดเลขลับบัดนี้
ค่ะ เลขลับกับคงทุกชายมือออกคุณเลว
จ้ามองหันเพิ่นเขาบ่ฮื้อแม่
ฟังแม่สิว่าฟังแม่ก็ร้อยให้แต่มือวันที่สามสิบเอ็ดปีแล้ว <laughs>
โอ้จ้าจ้า
ย่านจะมืออันเนาะ
จ้า
อืมเอาเลขโค้งสุดท้ายนะ เอฟ ซี รอฟังคือโค้งสุดท้ายแต่ว่าเอฟ
คือมือฟัน
ซีไหนที่เป็น เอฟ ซี เก่าคุณแม่น่ะ ให้โทรมาก่อนออกหนึ่งวันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ โอเคตามนั้นเนาะ
จ้า ถ้าจังไดกะโทรเบิ่งทางช่องไปนำก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ดูทางช่องด้วย
ค่ะสิได้ละเอียดสิได้เห็นทุกตัว
ค่ะโอเคนะเอฟซีได้เจ็ดตัวเดียว เอฟ ซี ได้เจ็ดตัวเดียว เดี๋ยวหาใส่ก่อนใจเย็นๆ อืม
<laughs> คือบ่ทันได้หาใส่หาแต่เลขวิ่ง
อืม
วิ่งหลักใดนี่แม่
ค่ามันฝันหันเด้ค่ามันฝันเขาก็สิจับใส่แมนบ่ล่ะ
จ้า วิ่ง
โอเคเนาะ
วิ่งหลักใดเจ็ดนี่
หลักสิบสิคะ
หลักสิบบ่แม่นหลักร้อยเนาะหลักสิบ
ค่ะ มาอยู่หลักสิบเลยเลขคุณแม่จะอยู่หลักสิบหลักหน่วย หลักสิบมากกว่า
ตลอดเลยแม่นบ่
ตลอดค่ะ เลขวิ่ง ไอ้แม่ก็บอกให้วิ่งหนึ่งวิ่งวิ่งวิ่งหนึ่งวิ่งศูนย์วิ่งเก้า เอฟ ซี นั่งรอเอาตังค์ เอฟ ซี ที่ไต้หวันเขาก็วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งวิ่งเก้าเขาก็ชนบนชนล่างได้ละเบิกทรัพย์
อืม
อืมผมไม่ผมไม่เชื่อใจหรอกคุณแม่ ผมเอามันฟาดทั้งบนเลยศูนย์กับเก้านี่สั่นเขาว่าเขาเราได้ทรัพย์
อืมแต่ว่ากันหายากเนาะอันเลขวิ่งก็ได้ทางนี้ก็บ่ค่อยมีขาย ไปรูดเอาลอตเตอรี่แล้วเนาะ
ค่ะโอเคเนาะ โอเค ค่อยคุยเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
จ้าแม่ยากอยู่บ่
ยากยากเนี่ยนะ
โอ้
ติดติดเบิ้งไพ่ไอ้ เอฟ ซี อยู่
โอเค
อยู่เมืองนอกค่ะ
โอ้อยู่ทางเมืองนอก
ค่ะ เพราะว่ากำลังฆ่ากันอยู่กับคนเมืองนอกเดี๋ยวขั้นเรารายละเอียดให้เขาฟังอยู่ ก็เลยรับเบิกทรัพย์ก่อน
โอ้จ้าจ้า
ได้เยอะ
เช็คดวง
ได้เป็นแสนเหมือนเก่าเลย
โอ้
เอฟ ซี น่ะ
โอ้
อืม
ค่ะดีใจนำ
มันถือหม่องเขาบ่อันไหม
พ่อแม่ทั้งนี้คืออันแต่
เออ ทั้งเงามันคืออันแถบางเจ้าก็บ่อันบางเจ้าก็อันเด้อเบิกทรัพย์
มันดังแต่ทางเฮาเนาะ
ดังแต่ทั้งเฮาทั้งเขามันบ่อันนี้หยัง
ทางเขาบ่ดังบ่อันเนาะ
ทางเชียงใหม่ก็ไม่อั้นแต่สุรินทร์ศรีสะเกษเลขคุณแม่มันไม่ขายสักตัว
พิมพ์ว่ารอไว้เนาะแม่
พิมพ์ว่ารอก่อนนะคะ เอฟ ซี รอนะคะ เอฟ ซี
ค่ะ พิมพ์ว่ารอไว้ใต้คลิปเลยนะคะ
ค่ะโอเค
ค่ะเดี๋ยวสิพลาดจ้า
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีโอปอโอปอเป็นไง
จ้า
ตุ๊ปุ๊
โอ้ตุปูย่างไปทางใดบุนี่ ให้พิมพ์ว่ารอไว้เนาะแม่เนาะ
<laughs> โอเคโอเคเบิกทรัพย์ค่ะ
จ้า
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ รอ เอฟ ซี พิมพ์รอเลย
ค่ะ นี่ก็เป็นสายคุณแม่หมอนะคะ ช่วงนี้ยุ่งนะคะบ่ค่อยว่างปานใดเนาะจ้าเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ก็ถาเบิ่งทางช่องเนาะค่ะ เบิกทรัพย์หน้าขี้โอปอพารวยกะสิรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันสำหรับแม่หมอแม่ไม่อยากดังนะคะ เป็นการสัมภาษณ์เสียงนะคะ คุณแม่ก็ยังไม่เปิดเผยโฉมหน้านะจ้าเพิ่นก็บอกแม่นเพิ่นก็ยันจังใดล่ะเนาะยานซื้อบ่ได้แน่ก็ตามความสะดวกของคุณแม่นะจ๊ะ เอฟ ซี ก็พิมพ์ว่ารอไว้ใต้คลิปดูติดตามทางช่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะค่ะ จังใดก็ต้องดีใจกับแม่หมอนะจ๊ะพักนี้นี้ก็ยังไม่หลุดเนาะเขามาโดยตลอดเขาบ่อยเนาะค่ะเลขคุณแม่ ค่ะคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะรอคุณแม่ฝันค่ะ เป็นเลขความฝันคุณแม่นะคะแล้วก็แม่เราเก่งสูตรใส่เมื่อนี้ก็ดีใจน้ำฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อค่ะ พี่น้อง เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แอดกสิสรรหาแนวทางเด็ดๆดีๆ ให้ เอฟ ซี นะคะก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ผู้ใดจะสั่งเสื้อเบิกทรัพย์นะคะ เป็นเสื้อทีมเบิกทรัพย์นะคะ เป็นเสื้อแขนสั้นนะคะ ก็โทรมาได้ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่ นะคะ ตัวละ สามร้อย บาทพร้อมส่งเนาะค่ะเนาะกะช่วงนี้ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ โอนแล้วส่งของเลยเนาะค่ะ เอาให้ร่ำให้รวยพิมพ์ว่ารอไปเด้อ เอฟ ซี จะบ่ได้พลาดข่าวนะคะ